หยดติ๋งๆเลยนะครับเมื่อวานยังไม่หยดแรงขนาดนี้นะครับวันนี้ หยดค่อนข้างแรงนะครับอ่าเพราะฉะนั้นนะครับอย่าเพิ่งฟันธงนะครับว่าปัญหาเกิดจากจุดนี้นะครับอ่า ดูยังไงนะครับ สวัสดีครับพบกับ DIY by TON อีกแล้วนะครับคลิปนี้นะครับก็จะมาวิเคราะห์ปัญหาน้ำรั่วนะครับในห้องน้ำนะครับนี่นะครับอันนี้เป็นห้องน้ำที่บ้านผมเองนะครับ ก็ จะเห็นว่าปกติพื้นจะแห้งนะครับแต่สิ่งที่ผิดปกติก็คือนะครับตรงเนี้ยนะครับ มีน้ำนะครับเจิ่งนอง นะครับเจ้าน้ำเนี้ยนะครับเนี่ย ครับผมดูแล้วนะครับเนี่ยจุดที่จะสามารถรั่วนะครับก็จะเป็นฝักบัวนะครับเนี่ย เจ้าฝักบัว เจ้าหัวฉีดชำระนะครับแล้วก็น้ำที่เข้าไปยังชักโครกนะครับ แล้วก็ จุดที่เขาต่ออุปกรณ์เสริมตรงนี้นะครับ นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือเจ้าตัว อ่างล้างหน้าอ่างล้างมือนะครับตรงนี้นะครับอ่า นะครับจากการสำรวจนะครับของผมนะครับเจ้าน้ำตรงนี้นะครับต้นต้นสายปลายเหตุของน้ำนะครับ อ่าเนี่ยนะครับ จะมาจากจุดนี้นะครับ อ่านี่นะครับ เห็นไหมครับหยดติ๋งๆเลยนะครับเมื่อวานยังไม่หยดแรงขนาดนี้นะครับวันนี้ หยดค่อนข้างแรงนะครับอ่าเพราะฉะนั้นนะครับอย่าเพิ่งฟันธงนะครับว่าปัญหาเกิดจากจุดนี้นะครับอ่า ดูยังไงนะครับอ่าบางคนเห็นน้ำหยดลักษณะนี้เอ้ยสะดืออ่างหรือเปล่า นะครับสะดืออ่างรั่วไหมนะครับจริงๆนะครับน้ำในอ่างไม่มีนะครับเห็นไหมฮะไม่มีแสดงว่าเป็นไปไม่ได้นะครับที่จะสะดืออ่างรั่วนะครับอ่าเพราะฉะนั้นนะครับ ผมคาดว่ามันน่าจะไหลมาจากข้างบนนะครับแล้วก็ไหลตามตัวเว้าโค้งของตัวอ่างล้าง หน้าตรงนี้ลงมาครับ อ่าเดี๋ยวขยับขึ้นไปดูอีกนิดนึงครับ ตรงจุดนี้นะครับก็ จะเป็นจุดต่อน้ำนะครับเข้าไปยังก๊อกนะครับ นี่นะครับเจ้าก๊อกตัวนี้นะครับ นะครับต่อมาจากไหนนะครับตรงนี้ นะครับตรงนี้ไม่มีน้ำรั่วซึมนะครับอ่าผมเช็คแล้วนะครับ ไม่มีน้ำรั่วซึมน่าจะมาจากจุดนี้นะครับจุดนี้ น่าจะเป็นปัญหาครับ จากที่ผมดูนะครับตรงจุดนี้ นะครับข้อต่อตรงเนี้ยไม่มีน้ำซึมแต่นะครับแต่มันซึมมาจากด้านบนเลยนะครับอ่า ซึมมาจากด้านบนนะครับจากตรงเนี้ย นะครับเนี่ย จากไอ้ตัวเนี้ย ตัวสีขาวเนี่ยนะครับขอบตรงเนี้ยลงมาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องถอดนะครับยกชุดลงมาเลยนะครับ อ่าต้องถอดยกชุดลงมาเลยเดี๋ยวต้องปิดน้ำก่อนนะครับ อ่ะนะครับเบื้องต้นนะครับผมก็จะถอดตรงจุดนี้ออกก่อนนะครับ นะครับเนี่ย จะเลื่อนนี่แหละนะครับ ทำเลยนะครับ อ่านะครับก็น่าจะเจอตัวปัญหาแล้วนะครับเพราะว่าผมเช็คดูตรงนี้นะครับก่อนที่จะถอดออกมาเนี่ย ไม่มีการรั่วซึมนะครับของน้ำนะครับแต่น้ำนะมันไหลออกมาจากตรงนี้นะครับขอบเนี้ยนะครับ พอผมทำการถอดตรงนี้ปุ๊บนะครับ หักออกเลยนะครับนี่ นะครับ หักออกมาเลย นะครับแสดงว่า ตรงจุดเนี้ยนะครับมีการแตกร้าวนะครับแตกร้าวเสร็จแล้วก็ ทำให้เกิดการรั่วนะครับเกิดการรั่วซึมออกมาบริเวณขอบตรงเนี้ยนะครับไหลออกมานะครับ อ่านะครับ นะครับก่อนที่เขาจะหักเขาแตกเขาร้าวบริเวณจุดนี้นะครับทำให้มีน้ำซึม นะครับซึมลงไปด้านล่างนะครับเพราะว่ามันขึ้นไปเนี่ย เวลาเราปิดวาล์วน้ำข้างบนนะครับเนี่ยนะครับปิดเจ้าตัวก๊อกน้ำตรงนี้นะครับมันจะมีแรงดันนะครับแรงดัน ซึมออกตามรอยแตกนะครับนี่นะครับแล้วก็ล้นลงมาตรงนี้นะครับก็เป็น ปัญหานะครับคุณภาพของเจ้าตัวก๊อกน้ำตัวนี้นะครับไม่ได้คุณภาพนะครับก็เดี๋ยวต้องซื้อเจ้าก๊อกน้ำเปลี่ยนใหม่คลิปนี้นะครับก็เป็นเพียงเพียงการวิเคราะห์นะครับหาสาเหตุที่เกิดภายในบ้านของเราเองนะครับอ่านะครับก็เริ่มตั้งแต่ เห็นน้ำหยดนะครับจากตรงจุดนี้นะครับบางท่านเห็นหยดตรงจุดนี้แสดงว่า คิดว่าไอ้ตัวอ่าสะดืออ่างเนี่ยเสียแล้วนะครับแต่ไม่เกี่ยวเลยนะครับเพราะว่า ในอ่างไม่มีน้ำนะครับแล้วก็น้ำเป็นไปไม่ได้ที่น้ำจะรั่วตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันต้องไหลมาจากด้านบนนะครับอ่าทีนี้พออันนี้อันนี้คือสรุปนะครับพอ ขึ้นไปเช็คด้านบนนะครับตรงจุดนี้นะครับตรงคอตรงเนี้ยนะครับส่วนใหญ่เวลาลูกซีลลูกยางเสียนะครับน้ำจะซึมออกนะครับตรงจุดนี้นะครับก็ไม่มีน้ำออกบริเวณจุดนี้นะครับแต่ที่เห็นก็คือน้ำออกบริเวณขอบ ของเจ้าตัวล็อกครับตัวล็อกสีขาวเนี่ยนะครับล็อกเจ้าตัวก๊อกน้ำด้านบนนะครับไว้นะครับ มีน้ำไหลซึมออกมานะครับก็ เลยลองถอด นะครับเจ้าตัวชุดอ่าสายสายน้ำออกท่อน้ำออกนะครับแต่มันถอดไม่ออกนะครับขาดออกมาเลยนะครับลักษณะนี้นะครับ ก็แสดงว่ามีการแตกร้าวอยู่แล้วนะครับทำให้น้ำซึมออกตามตามรอยแตกนะครับอ่านะครับอันนี้ก็ เป็นการวิเคราะห์เบื้องต้นนะครับเรารู้สาเหตุแล้วนะครับก็จะมาทำการแก้ปัญหานะครับเดี๋ยวคลิปหน้า มาดูการติดตั้งเจ้าตัว อ่าก๊อกในส่วนของการติดตั้งนะครับก๊อกน้ำ อ่างล้างหน้าท่านผู้ชมสามารถติดตามได้ในคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ